สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับ ปุ๋ยเบสฟาร์ม วันนี้ปุ๋ยเบสฟาร์มสัญจร พามาที่ฟาร์มเมลอน เคียงบึงอำเภอหนองสองห้องนะครับ เคียงบึงฟาร์มนะครับอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มเอง แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ฟาร์มครับ
เคียงบึงฟาร์มนะครับ จะพามาเยี่ยมมา
เยี่ยมชมแปลงเมลอน
เป็นแปลงเมลอนนะครับ
อายุแปดวันครับ
อายุแปดวัน อันนี้เป็นในส่วนของทีมส่งเสริมนะครับ ทีมที่ปรึกษา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชลัดนะครับ จากเชียงบึงจันทบุรีวันนี้มาเยี่ยมท่านนายกเคียงที่อำเภอหนองสองห้องครับ
เคียงบึงฟาร์มใช่ไหมฮะ
ใช่เคียงบึงฟาร์มมาดูการปลูกเมลอนครับวันนี้ดูเมลอนที่ได้อายุได้แปดวัน
ดูยังไงครับพี่ถึงได้แปดวัน
อ๋อตั้งแต่นายกนับเออตั้งแต่นายกปลูกมาเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมปลูกไว้ครับว่ากี่วันกี่วันครับ
อื ม
นะครับเพิ่งได้แปดวันต้นกำลังสวย
ต้นกำลังสวย
ใช่นะครับในสถานการณ์จริงๆใบเขาจะเขียวเข้มกว่านี้เพราะว่าช่วงนี้มีปัญหาคือไม่มีไม่มีแดด
ครับ
นะครับ ฟ้าปิดตลอดเวลานะครับค่อยๆไปช่วงนี้ มันไม่เหมือนช่วงที่ฟ้าเปิดๆแล้วใบจะแข็งใบจะเขียวเข้มกว่านี้
อ่าพี่ชัยรัตน์ครับ นิดนึง เยอะๆก็ได้เนาะ ถ้าคนกำลังดูเราไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับ หรือกำลังชมคลิปเราอยู่ในขณะนี้เนี่ย มีความสนอกสนใจ ที่จะปลูกเมลอนไว้ทานเองก็ได้หรือนะครับ หรืออยากจะสนใจอยากจะทำฟาร์ม เริ่มต้นเนี่ยครับ จุดสำคัญในการเริ่มจะทำฟาร์มเมลอน หรือจะปลูกเมลอนเนี่ย หัวใจหลักๆมันอยู่ที่ไหนครับพี่
หัวใจหลักอยู่ที่ทุนครับ นะครับหัวใจหลักอยู่ที่ทุนเพราะอะไรเพราะว่า
หัวใจหลักอยู่ที่คุณ
ใช่เพราะมันต้องสร้างโรงเรือนครับนะครับ
ต้องสร้างโรงเรือน
สร้างโรงเรือนนะครับ มันจะมีพลาสติกมีโครงสร้างต่างๆนะครับ
อ่า
มีกระบวนการมีกระบวนการจัดการอีกครับค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งนะครับ
เอาเริ่มต้นจากเมื่อสักครู่แล้วกันที่บอกว่าต้องมีฟาร์ม
ใช่
ขนาดโรงเรือนมาตรฐานเริ่มต้นมีกี่ไซส์ครับ
ก็มันหลายไซส์ของท่านนายกเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่คุณเท่าไหร่
อะไรนะครับ
เออโรงเรือนของนายกนะครับกว้างยาวคุณเท่าไหร่ครับ
หกจุดสองคูณยี่สิบสี่จุดห้าเมตร
เออความกว้าง หกจุดสอง นะครับคูณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ตัวนี้ถ้าลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับท่านนายก ทั้งหมดเลยครับเป็นเสร็จในโรงเรือนเนี้ยโรงเรือน
เก้าหมื่นบาทครับ
เก้าหมื่น บาท
เฉพาะโรงเรือนอย่างเดียวเก้าหมื่นหมื่น
ใช่เฉพาะโรงเรือนหมื่นอย่างเดียวครับเก้าหมื่นบาทครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นทุนแล้วเริ่มต้น เก้าหมื่น
ใช่
บาทแล้วมาในส่วนของการตระเตรียมดินการเตรียมแปลง
อ่านะครับ
ระบบน้ำ
เออ
อ่า
เบ็ดเสร็จก็ <laughs> ต้องถามนายกก็เพิ่มมาอีกนะครับ การจัดการคือต้องมี
ครับ
แสนหนึ่งครับแสนหนึ่งเอา
แรงงาน อ่าประมาณแสนหนึ่งอ่ะ
เอาเล่าไว้ฐานให้เข้าใจก่อนแสนหนึ่งเนาะ
อ่า ใช่
ทีนี้มาในส่วนของ การดูแลรักษาเริ่มต้นเนี่ยกว่าจะได้ต้นกล้า ก่อนจะได้แปดวันถูกไหมฮะก่อนที่ลงปลูกเนี่ยต้องเพาะเมล็ดก่อนใช่ไหมฮะหรือยังไง
ใช่ ใช่เราต้องเพาะเมล็ดต้องบ่มเมล็ดนะครับ คือพวกเราเลือกสายพันธุ์ว่าเราจะเอาพันธุ์ไหน
ครับ
นะครับพันธุ์ไหนที่ตลาดต้องการพันธุ์ไหนที่จะปลูกนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วก็บ่มเมล็ดทำการบ่มเมล็ดแช่เมล็ดนะครับตามแล้วแต่สูตรมันหลายสูตรแต่นะครับบางทีแช่เมล็ดให้งอกนะครับหนึ่งถึงสองวันมันก็งอกก่อนแล้วค่อยเอามาลงในกระบะนะครับในกระบะนะครับในถาดวัสดุเพาะนะครับพอลงในถาดวัสดุเพาะครบอายุประมาณเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดวันก็นำมาปลูกลงพื้นดินครับแต่ก่อนที่เราจะปลูกในพื้นดินเนี่ยประเด็นของหลักๆคือเราต้องเตรียมนะครับเราต้องเตรียมนะครับไอ้เพื่อจะปลูกนะครับแต่การเตรียมเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติของเมลอนนะครับเราใส่เคมีเลยไม่ได้นะครับอาจจะเป็นปุ๋ยสูตรสิบหกสูตรอะไรเนี่ยเราใส่รองพื้นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ารากเขาไปสัมผัสปั๊บเนี่ยมันจะเน่า
อือฮึ ฮะ
นะครับเน่าโคลนเพราะเราเองไม่มีประสบการณ์แล้วก็ใช้สิบหกรองพื้นโดยธรรมชาติเพราะว่าเมลอนเป็นพืชตระกูลแตงกวาตระกูลแตงโมคือตระกูลเดียวกันครับนะครับตระกูลแตงทั้งหลายครับเดียวกันแต่เราไม่รู้นึกว่าใส่รองพื้นได้มันก็เน่าเลยครับถ้าไม่เน่าตอนนี้อีกประมาณสิบวันยี่สิบวันหรือว่าตอนให้ผลผลิตก็เน่าครับเพราะไนโตรเจนสูงเพราะปุ๋ยสูงความเข้มข้นมันสูงเกิน นะครับนี่เราใช้ปุ๋ยที่เป็นลักษณะอินทรีย์วัตถุดีๆครับแล้วก็รองพื้นก่อนนะครับอย่างแปลงนี้เราใช้ปุ๋ยเบสฟาร์มนะครับที่เป็นผงนะครับ
อืม ชนิดผง
ยี่สิบห้ากิโลใช้รองพื้นก่อนทั้งหมดเนี่ยท่านนายกใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช้ เก้ากระสอบ
เก้ากระสอบเก้ากระสอบยี่สิบห้าโลนะ
เก้ากระสอบ
ใช่ครับ
อ่าเก้ากระสอบยี่สิบห้าโล
เก้ากระสอบยี่สิบห้ากิโล
เท่ากับไปเก้ากระสอบก็เท่ากับแปดกระสอบแปดกระสอบห้าสิบกิโลแปดกระสอบครึ่ง
ก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกิโล
อ่านะครับเหตุผลเพราะว่าในตัวเบสฟาร์มนะครับที่เราตัดสินใจเลือกใช้เพราะเราก็ใช้ปุ๋ยมาหลากหลายแต่เจ้าตัวเบสฟาร์มนะครับที่เป็นผงนะครับที่เราใช้เพราะมันมีเชื้อไตรโคโรมา
นะฮะ
นะครับเพราะปกติการใช้เชื้อไตรโคโรมาเนี่ยเราต้องผสมต่างหากนะครับเลี้ยงเชื้อต่างหากเรามาใส่แต่บังเอิญบริษัทเขาผสมใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่รองพื้นเลยนะครับคือแล้วก็ค่อยพรวนดินใส่นะครับเพื่อให้เขาคลุกเข้าเข้ากับดินครับ
อันนี้พันธุ์ที่เราเห็นนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับพี่
ตัวนี้พันธุ์อะไรครับท่านนายก
ตัวนี้เป็น ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้เป็นอะไร
อ๋อสารคามสวีท
สารคามสวีท
ครับของเทพมงคลฟาร์ม
ร้อยเอ็ดสวีทมีไหม
ฮะ
ร้อยเอ็ดสวีทมีไหมยโสสวีทมีไหมอุบลสวีทมีไหม
<laughs> ตอนนี้จะมีขอนแก่นสวีทแล้วต่อไปนะ
มีอยู่ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นในส่วนของสายพันธุ์มหาสารคามสวีทนะฮะ
ก็ตอนนี้คือเราเพิ่งปลูกนะครับ อายุนะครับ อายุประมาณแปดวันนะครับแล้ว
เริ่มตั้งแต่ที่เราลงหลุมเนี่ยอย่างอย่างวันอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับแปดวัน
อืม อืม
อีกสักกี่วันถึงจะเริ่ม เป็นหนุ่มสาวเริ่มให้ผลผลิต
เอออ๋ออีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามวันถึงยี่สิบห้าวันครับก็จะมีดอกให้เราผสมเกสรครับตอนนี้แปลงนี้คือนายกเพิ่งปลูกแปดวันแล้วมีแปลงอายุใกล้เคียงกันนะครับถัดไปจากนี้ที่ติด
ยี่สิบสามวัน
มีครับ
ลูกแล้วว่าที่ผสมเกสรมีไหมครับ
มีครับ
ไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกพาไปชม
เดี๋ยวพาไปชมนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวท่านดูท่านจะรู้คุณค่าว่ามันนะครับเฉพาะโรงเรือนเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยของนายกเนี่ยเก้าหมื่นครับนะครับต้องมีค่าแรงงานค่าจัดการเองก็คือตีไว้แสนหนึ่งละที่เข้าไป
อ่า คือ พี่ชลัดกับ ท่านนายกจะบอกว่าเวลาซื้อกินเนี่ยอย่าต่อเลย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs> เวลาซื้อกินอย่าต่อเลยนะครับกว่าจะได้เมลอนมาสักลูกนะครับ
ไอ้เราไปดูนั่นฝั่งนู้นนะ
กว่าจะได้ผลผลิตทางด้านการเกษตรมาสักผลหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็จะ
กระบวนการในการจัดการค่อนข้างที่จะซับซ้อนยุ่งยาก
นะครับแปลงนี้นะครับนะครับโรงนี้สิบสี่วันครับ
สิบสี่วัน
ใช่สิบสี่วัน การเข้าโรงเมลอนนะครับของท่านนายกค่อนข้างละเอียดเวลาเข้าเราเริ่มเข้าแปลงที่เล็กที่สุด
อืม แปลงที่เล็กที่สุดก่อน
ก่อนเออเล็กที่สุดก่อนแล้วก็มาใหญ่ใหญ่ตามไปเราจะเข้าแปลงใหญ่ก่อนไม่ได้เพราะแปลงใหญ่เขาบางทีอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะแข็งแรงแล้วแต่ว่าเราไปตัวเล็กที่หลังมันจะทำให้เชื้อโรคไปติดต้นเล็กที่หลังครับ
อืม
นี่ครับตัวนี้สิบสี่วันครับ
สิบสี่วัน
ใช่นี่สิบสี่วันครับติดแขนงเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ตัวนี้เป็นจันฉายนะครับ
จันฉาย
ตอนนี้เป็นจันฉายจะผิวสีเหลืองทองครับ
เรื่อยๆเนาะมันฝนฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ครับ
จันฉายสีเหลืองทอง
ใช่ฝนตกตลอดงั้นต้องนะครับ
เขาชอบแฉะไหมฮะ
ไม่ครับเดี๋ยวต้องงดน้ำอีกนิดนึงนะครับคือให้แค่สองเวลาตอนนี้ต่อไปนายกต้องให้อีกสองเวลาเพราะฝนมันตกตลอดนะครับต้องงดน้ำให้มันแห้งนิดนึงนะครับ
อืม
มันจะเนี่ยครับมันแฉะไป
คือเราสามารถเอามือ
สัมผัสได้
น้ำมันเข้าได้นะ
เออ
สัมผัสได้เลย
ครับ
นะครับสวัสดีน้องสุธิสากดแชร์เพจด้วยนะฮะกดแชร์ไลฟ์สดด้วย
ตอนนี้คืออายุสิบสี่วันนะครับเดี๋ยวพาทัวร์ของท่านนายกเปียง
อายุสิบสี่วัน
นะครับไปโรงเนี้ยเป็นโรงที่พักครับนะครับโรงที่พัก
ก็คือทุกครั้งหลังจากการปลูก
ครับ
นะครับการพัก พื้นที่เนี่ยนะครับใช้เวลาพักหรือสลับกันเนี่ยยังไงฮะ
เราพักโรงเรือนคือปกติเราเก็บเสร็จเราจะพักประมาณเกือบแล้วแต่จังหวะบางทีก็
สองถึงสามสัปดาห์
เออใช่สิบสี่วันหรือบางทีก็สามสามเอสามอาทิตย์
สองถึงสาม ค่อยปรุงแต่งใหม่
ใช่ค่อยปรุงแต่งแล้วเก็บของทำความสะอาดให้หมด
แต่แต่ช่วงนี้เราจะตากดินครับ
ครับแล้วก็ตาก
เราจะพลิกดินแล้วก็ตากตากดินเพื่อจะฆ่าเชื้อโรค
อืม คือบางทีเนี่ยคนที่กำลังดูเราไลฟ์สดอยู่บอกว่าเฮ้ยปลูกเสร็จปุ๊บกระหน่ำเลยก็อะไรอยู่
เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับคือเราต้องเตรียมดินอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะปลูกมันค่อนข้างจะเราต้องหว่านปุ๋ยรองพื้นต้องพรวนต้องยกร่องแล้วก็วางระบบน้ำสายทิพย์น้ำหยดแล้วก็ผ้าดำคลุมครับนะครับพลาสติกดำคลุม
ในเขตพื้นที่หนองสองห้องเขตขอนแก่นนะครับถ้าเป็นในชุดดินเขาเรียกว่าชุดดินเหมือนคล้ายๆร้อยเอ็ดโดยส่วนใหญ่จะเป็นสภาพดินทราย ซะส่วนใหญ่
ครับ
ถ้าสภาพดินทรายหลักๆที่ขาดก็คือจะเป็นขาดในส่วนของอินทรีย์วัตถุ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เหมาะกับเมลอนเวลาก่อนที่เราจะปลูกเราก็ต้องรองพื้นหรือเตรียมดินด้วยด้วยใช้กับปุ๋ยอินทรีย์
วัตถุเป็นหลักครับอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ที่นี่อินทรีย์วัตถุเยอะครับ
อื ม
นะครับ
อันนี้สิบสี่วันละ
ใช่แล้วเราลองดูทั้งหมดของนายกนี่กี่โลนะครับเฉพาะข้างด้านด้านนี้
หนึ่งสอง
อันนี้มีสิบสองโรง
สิบสองโล
อ่าสิบสองโลก็เออก็เป็นสิบสามโล
ด้านหน้าอีกโรงหนึ่ง
สิบสามโล
สิบสามโลก็โลละเก้าหมื่นไม่ไม่ได้เยอะครับ
โลละเก้าหมื่น ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่ได้เยอะครับ
โรงละแสนนะครับ
นะครับ
โลละแสน
เออนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับตัวนี้
รวมรวมระบบน้ำก็
นะครับเมื่อกี้สิบสี่วันตัวนี้
โรงละแสน
ตัวนี้ใกล้ยาอ๋อตอนนี้ก่อนตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก่อนนี่
อ่า
ครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมเกสรไปแล้วครับ
ผสมเกสรไปแล้วน่าจะหลังจากผสมเกสรไปแล้ว
ตัวนี้ผสมเกสรไปแล้วสองสัปดาห์
โอ้สวยมากนี่สวยมากใช่ไหม
อ๋อ อันนี้กี่วันครับ
นะครับ
ตัวนี้อ่าผสมเกสรไปแล้วสองสัปดาห์ครับ
ครับเชิญเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแมลงเข้าด้วยเข้ามาเลย
ผสม อ๋อโอเค
ครับ
ครับ โอ้นี่สวยมาก นะครับ
ตัวนี้เป็น จันฉายเหมือนกันครับครับ
จันชายเหมือนกัน นะครับเมื่อกี้สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกสองสัปดาห์ก็เป็นประมาณยี่สิบแปดวัน
ครับ
ใช่ยี่สิบตัวนี้ยี่สิบแปดวัน
ก็คือถ้าตีเป็นภาษาชาวบ้านประมาณเดือนเดือนหน่อยๆแล้วกัน
ใช่เดือนหน่อยก็เดือน
ครับ
อ่า
หน่อยก็อีกอีกไม่นานก็ได้เก็บแล้ว
ครับ
นะครับหลังจากผสมเกสรของท่านนายกเนี่ยจันฉายพันผิวสีเหลือง
เริ่มต้นนะครับถามเพิ่มเติมนิดนึงให้คนถามมา ตั้งแต่ลงหลุม
อืม
หลุมปลูกจน เริ่มให้ผลผลิตเก็บกี่วัน
อ่ะเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่าตั้งแต่เริ่มเพาะกล้า
ครับ
ประมาณสิบวัน
อ่า
สิบวัน
ครับแล้วก็เอามาลงปลูกอีกประมาณยี่สิบห้าวันจะ
ใช่
ยี่สิบห้าวัน
เริ่มผสมเกสร
ก็เป็นสามสิบห้า
สามสิบห้า
ก็เป็นสามสิบห้าผสมเกสรแล้วก็นับไปอีก
อืม
สองสัปดาห์ก็เป็นตัวนี้ครับ สี่ห้าห้าสิบห้า
สิบสี่
ไอ
ก็ประมาณสองเดือนเนาะ
สิบสี่
ใช่สองเดือน
สองเสือ
สองเดือนเนี่ยครับตอนนี้ครับ
ได้ครับอ่า อันนี้ตอนนี้สองเดือนอยู่นะครับนี่นี่
ใช่
ที่เป็นลูกสวยๆ
สวยมากครับดูนะ
นี่ครับลูกสวยๆ
นะครับสวยมาก
เริ่มจากพ่อก้านะครับจนถึงตอนนี้ประมาณสองเดือน
สองเดือน
หลังจากว่าเราเราผสมเกสรไปอีกประมาณในเดือนกว่าๆนะครับหลังตอนที่เราผสมเกสรก็ตอนเดือนกว่าๆหรือสี่สิบวันเนาะ
นะครับ
นับจากผสมเกสรอ่าสามสิบห้าวัน
นั่นนะครับเราก็จะได้
ครับ
พอเริ่ม
เก็บเกี่ยว
ให้ผลผลิตแล้วก็ต้องตึงมัดด้วยเชือกฟางไว้
ใช่มัดไว้เพื่อเพื่อพยุงนะครับน้ำหนักของลูกแขวน
แขวนลูกครับ
แขวนลูก
ลูกเพื่อน้ำหนักของลูกนี่เขาจะเยอะครับประมาณสองโลเงี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ประมาณสองโลครับ
นะครับ ใช่แต่ใบแข็งแรงมากครับใบโอเคเลยนะครับใบสมบูรณ์มาก นะครับ
ลูกนี้กว่าจะได้เก็บนะครับลูกนี้น่าจะถึงสามโล
ใช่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 ครับ
เนาะ ครับ
นะครับเนี่ยดูสภาพครับ
เดี๋ยวเดินเข้ามาฮะสวยมาก
นะครับดูฝั่ง
นะครับ
นะครับ
สวย
ดูฝั่งนี้
แต่ละลูก
นะครับ
สมบูรณ์นะครับ
ไอ้ส่วนมากเราใช้อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักครับเคมีก็แต่งแค่รอบสองรอบเนาะนะครับเคมีแต่งแค่สองรอบเองเนาะ
เคมีตอนนี้ เหลือเหลือสองรอบแต่ว่าผมลดอัตราส่วนลงครึ่งหนึ่งด้วยนะเพราะว่าผมเอา
อ๋อ
ผมเอาอ่าอินทรีย์เคมี ของเบสฟาร์ม
ครับ
เอาหกสามสามนะครับเข้าไป
ความเสี่ยง กับศัตรูพืช หลักๆนะครับที่ถามมาความเสี่ยง
อ่า นะครับ
ศัตรูพืช ของ เมลอนเนี่ย จะเป็นตระกูลไหน
เพี้ยไฟครับ
ที่มีความน่ากลัวเพี้ยไฟ
นะครับเพี้ยไฟเพี้ยไฟลายแดงนะครับหลักๆเลยถ้าแต่ในโรงเรือนเนี่ยนะครับการเพี้ยไฟได้นะครับครึ่งต่อครึ่งห้าสิบห้าสิบนะครับแต่ไม่กล้าการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดเราใช้ตาข่ายเบอร์สี่สิบนะถือว่าถี่มาก
ครับ
เบอร์สี่สิบ
นะครับเออนะครับแต่ศัตรูของเขาเนี่ยคือเพี้ยไฟลายแดงแมงหวี่ขาวถ้าเข้ามาอะไรจบครับนะครับเป็นไวรัสพอเป็นไวรัสต้องถอนต้นทิ้งครับ
อ๋อแล้วมันจะลามไหมฮะ
นะครับ โอ้
ลามสู่ต้นอื่นไหมฮะ
ลามครับนะครับเป็นไวรัสในลามแล้วก็พอเราได้โรงเรือนเนี่ยคือเรากันแมลงอย่างของท่านนายกนี่กันแมลงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าในโรงเรือนนะครับกันแมลงได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าทำดีๆนะแต่ว่ากันโรคอ่ะไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อาจจะมากับเราสามคนนะตอนนี้ก็ได้
ใช่นะครับตัวเชื้อโรคเขานะครับเพราะว่าคือคือต้องอยู่ที่ระบบการจัดการนะครับตัวเชื้อโรคนี่ถือว่าหายากจริงๆผมไม่ได้ว่านะครับเพราะว่ามันใบค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็โรคก็ไม่มีจริงๆมันต้องมีราแป้งนะครับอาจจะเป็นราน้ำค้างแต่ส่วนมากจะราน้ำค้างเยอะรากเน่าโคนเน่านี่ของท่านนายกไม่มีปัญหาครับรากเน่าโคนเน่าผมผมยังเจอเลยครับผมอยู่ที่จันทร์เพราะอากาศชื้นนั่นก็ยังเจอนี่มีอยู่ที่แมลงน้อยครับ
อืม อืม ความอุดมสมบูรณ์
ใช่แล้วก็การจัดการด้วยครับ
ใบหงิกใบงอไม่มี
ใช่จะค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
ก็มีอยู่นิดหน่อยครับ
เออก็
อืม
ต้นนี้มีมีอยู่นิดนึงนะ
มีอยู่บ้าง
ตัวนี้ก็เพี้ยไฟลงตั้งแต่
อันนี้
ต้นกล้าเลยครับ
ตั้งแต่ต้นกล้า
นี่ครับเพี้ยไฟลง
เออเพี้ยไฟนี่เพี้ยไปแล้ว
อันนี้ลักษณะของเพี้ยไฟ
นะครับไม่ไม่ตัวไอ้ตัวนี้เป็นโรคครับแต่
ครับ นี่ฮะ
เป็นโรค
ตัวนี้เป็นเพี้ยไฟลง
นี่นี่นี่
พอเพี้ยไฟลงพับ
อ๋อถ้าใบหงิกๆนี้
นี่ฮะ
คือมันลงตอนเล็กก็จะเป็นไวรัสครับตัวนี้เป็นมันมันมันจะถ่ายพาหะนำโรคคือเชื้อไมโครพลาสมาลงไว้ที่ใบแล้วก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ
นี่ฮะท่านท่านถ้าลงนี้นี่นี่เป็นตั้งแต่เล็ก
เออเป็นแต่เล็กใช่ไหม
ครับ
เล็กเล็กเล็กทีนี้เราเรามาแก้นะครับแก้เรา
เออก็ยังขึ้นมาได้
เราก็มาหายไปช่วงนี้
เออใช่
หายไปหายไปแล้วก็สิ้น
แสดงอาการตรงนี้
เจออีกแล้วนี่ครับ
ก็ยังมาสำแดงอาการอยู่บ้าง
ใช่นี่คือ
แต่ก็ยังจะพอได้กินอยู่
ได้ครับอืมแต่จะได้ขนาดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มี ยาแนะนำไหมฮะ
คือถ้าช่วงแรกที่เราดูแลยาตัวไหนก็ได้ทีนี้ต้องใช้ยาที่เป็นยาที่ไม่มีผลกระทบต่อนะครับเมลอนเพราะเมลอนเป็นพืชที่อ่อนแอครับ
เพราะว่าเคียงฟาร์มเราเนี่ยนะครับ
เคียงมือฟาร์มนะ
นะครับ เคียงบึงฟาร์มเราเนี่ยก็คือจริงๆเรามีใบเซอร์ด้วย
ใช่
ส่วนหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับมาตรฐาน
ใช่
นะครับ ถามว่า สารบางตัวที่เป็นสารต้องห้าม
อืม
ห้ามเป็นเด็ดขาด
ใช่
ถ้าจะใช้ก็คือเอาตรงๆแทบจะไม่ใช้ด้วยซ้ำไป
ใช่ใช้
ใช่
จะบอกว่าไม่ใช้เลยเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้เป็นบางอย่างพอช่วงเล็กครับใช่เพราะมันต้องการ
ใช้เป็นบางอย่าง ที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีส่วนที่มันจะไปประปน
ใช่
ไม่มีสารตกค้าง
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างของท่านนายกนี่ถ้าใช้สารเคมีถามว่าใช้ไหมก็ใช้แค่ช่วงเล็กพอขึ้นมาประมาณสิบกว่าวันก็พอติดดอกก็หมดบทบาทแล้วเพราะ
ไม่มีสารตกค้าง อืม อืม
เซลล์เขาจะแข็งนะครับเซลล์ก็แข็งใบแข็งทุกอย่างแข็งยาฆ่าแมลงหมดสีเรียบร้อยครับนะครับคือไม่มีปัญหาแล้วถ้ามาคิดไม่ต้องคิดว่าจะตกค้างไหมเพราะว่ากว่าเราจะเก็บอีกสองเดือนครับคือมันย่อยสลายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม อันนี้ดอกเหมือนดอกฟักทองเลยนะพี่นะ
ใช่ตัวนี้ดอกตัวผู้แต่จริงๆต้อง
อืมอ๋อมีดอกตัวผู้ดอกตัวเมียอีก
นะครับตัวนี้ดอก ตัวนี้ดอกตัวผู้ครับดอกตัวเมียมันจะมีกระเปาะแล้วก็มี
ไอ้นู้นไอ้นู้น ผู้หรือเมียพี่นุ่น
นะครับ
นู่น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 
ส่วนมากจะเป็นตัวผู้แล้วเพราะนายกท่านเด็ดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวผู้มันจะออกติดต้นตัวเมียจะออกตามยอดตามกิ่งครับ
อ๋อ อืม
ก็ส่วนมากโรคโรคมันเข้ากับยอดนะครับ
ใช่
ถ้าเราเด็ดยอดไปโรคก็ หมด ปัญหาไป
ใช่คือเขาจะไอยอดอ่อนนะโรคมันจะเข้านะครับ
ครับ
นี่ฮะเราต้องขยันเด็ด
ขยันเด่น
ต้องเด็ด
เด็ดออกทำไมครับ
เพราะว่าเพื่อไม่ให้
เด็ดอ๋อเด็ดไอ้อย่างนี้ออกเนี่ยฮะ
เด็ดแขนงเด็ดอะไรออก
เด็ดแขนงออก
แขนงเด็ด
เด็ดแขนงเพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหารเลยครับแล้วก็การจัดการจะง่าย
เป็นยอดอ่อนนะครับเราต้องเด็ดออกฮะ ต้องเด็ดออกฮะ
นะครับ เพื่อไม่ให้แย่งอาหารนะ
นะฮะอย่างนี้
ประมาณ
เนี่ยเราก็เด็ดทิ้ง
ปลูกเมลอนนะครับระยะเวลาตั้งแต่เพาะต้นกล้า จนถึงได้เก็บเกี่ยวก็ประมาณเกือบสองเดือน
เราตีไปตั้งแต่ปลูกมาผสมเกสรยี่สิบห้าวันแล้วก็ไอ หลังจากผสมเกสรไปสามสิบห้าวันเป็นเท่าไหร่ละยี่สิบห้าบวกสามสิบห้า
หกสิบวัน
ก็เป็นหกสิบวันแล้วก็เพาะกล้าเพาะกล้าอีกสิบ
ประมาณสองเดือน
หกสิบวัน
อีกสิบวันเป็นเจ็ดสิบวันเจ็ดสิบวันเสร็จเตรียมแปลงอีกสิบห้าวัน
รวมเป็นเจ็ดสิบวัน
นะครับ
นี่ครับปุ๋ยเบสฟาร์มพาทัวร์
ใช่ถ้าคิดเป็นกิโลแล้วกิโลละร้อย
สามเดือนพอดี
ใช่ครับเก้าสิบวัน
สามเดือนพอดี
รวยนะคะเนี่ย
นะฮะ
สามเดือนได้
อ่าแล้ว
อ่ะ
รวย
มาดูแปลง
โอเค
สาธุ
ไป
ขอบคุณมาก
<laughs> ไป
นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมนะครับไอ้เมลอนให้เสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับการปลูกนะครับเนี่ยนั่นนั่นนั่นการปลูกหญ้าเนเปียเพื่อนะครับเลี้ยงวัวครับเพราะของเคียงบึงฟาร์มเองก็มีฟาร์มโคขุนใช่มีฟาร์มโคขุนนะครับมีกี่ตัวนะครับตอนนี้
แบบเสร็จเลย
เดี๋ยวซื้อไปฝากเมลอน
โอ้คุณ